วันนี้เราอยู่ในเกมขับรถวิบากข้ามผ่านสิ่งกีดขวางพี่ฝน
ขับรถวิบากอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว แล้วนั่นก็คือรถของพวกเรา
จริงด้วยนี่ไงมีรถอย่างเท่แหละ
งั้นเพื่อนขึ้นไปก่อนเลยก็ได้ ตอนนี้รถซ้อนกันอยู่ต้องไปทีละคน
เดี๋ยวก่อนนะรถเหมือนกันหมดเลยนี่นะ
รถเหมือนกันเราซื้อรถได้แต่ว่าเรายังไม่มีตังค์
จริงด้วยถ้าเราผ่านด่านเราจะต้องมีตังค์ไปซื้อรถอย่างแน่นอน
ระวังกันด้วยทุกคน
แย่แล้วข้างหน้ามีกับดัก
พี่ฝนระวังหล่นลงไปนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะรถคันไหนเป็นรถของพี่เอกเนี่ย
นี่ไงพี่เอกต่อท้ายมาอยู่ข้างหลังสุดเลย
อ๋ออยู่ข้างหลังใช่ป่ะ
นี่ไงเก็บเงินตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปเก็บให้หมดก่อน
เราสามารถผ่านสิ่งกีดขวางตรงนี้ได้แล้ว
ผ่านได้สบายๆอยู่แล้ว ถอยกลับมาทำไมเนี่ย
แย่แล้วพี่ฝนไปไม่ได้นะเมื่อกี้เกือบจะหล่นทาง
ขับดีๆพี่ฝนจะขับด้วยความเร็วสูงมากไม่ได้นะ
ข้างหน้าข้างหน้าระวังให้ดี
เขาบอกว่าให้ระวังให้ขับช้าๆ slow slow
ขับช้าๆเร็วเข้า
นี่ไงพี่เอกขับอยู่ข้างในจริงๆน่าจะไปด้วยกันได้นะเนี่ย
ทางนี้เร็วเข้าเรามีกับดักลาวาอยู่ด้านหน้าเต็มไปหมดเลย
ไหนลาวานี่แค่ทางพื้นสีแดงเฉยๆมีเลเซอร์ก็ระวังเลเซอร์ด้วยพี่ฝน
ข้างหน้ามีเลเซอร์ เราจะต้องกะจังหวะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ
นี่ทางกระโดด
เดี๋ยวก่อนนี่ลูกระนาดเต็มไปหมดเลย
โอ้โหขับรถแบบนี้ในชีวิตจริงรับรองได้เลยว่าไม่มา
ไม่มาอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนทำไมเขามีทางสองทางอ่ะ
เขามีลูกศรนำทาง
เราไปทางซ้ายก็ได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ไปไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทางย้อนกลับ
อ๋อวงเวียนวงเวียน
มาเร็วเข้าทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเก็บเงินก่อนขอเก็บเงินก่อน
ระวังให้ดีนะมีที่กั้นทาง
มีที่กั้นทางหมายความว่าไงอ่ะ
ที่กั้นทางจะหล่นลงมา
แล้วจะไปยังไงอ่ะเนี่ย
รอที่กั้นทางเปิด
อ๋อเป็นที่กั้นทางรถอัตโนมัตินี่เอง เขาบอกว่าห้ามขับเกินสามสิบ
เขามีที่จำกัดความเร็ว
แล้วก็เมื่อกี้พี่เอกเห็นกล้องด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแบบนี้ดูท่าทางจะจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะ
เพราะว่าอะไร
เหมือนจริงเกินไป
ก็เหมือนจริงเกินไปเพื่อนไม่ไปเหรอ
ไปไม่ผ่านไง
นั่นไงเพื่อน
หล่นลงไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่
ตรงเนี้ยจะต้องเลี้ยวดีๆนะเพราะว่าเขาไม่มีทางบังคับให้เราแล้ว
ใช่เขาไม่มีทางกั้น
เขาเรียกว่าอะไรนะฟุตบาทฟุตบาท
เขาไม่มีทางกั้นให้เรา
ใช่ไม่มีฟุตบาทกั้นให้เราแล้วเราก็จะขับลำบากพี่ฝนระวัง
เลเซอร์
อ้าว
ห้ามโดน
กลับ กลับมาเริ่มใหม่เฉยเลย
ห้ามโดน
งั้นต้องรีบไปใจเย็นๆแล้วรีบไปทีเดียว
ห้ามโดนเลเซอร์
นี่อะไรเนี่ยเนี่ยโอ้
เส้นทางยึกยัก
เขามีทางแบบลูกศรเลี้ยวซ้ายกับขวามาปนกันน่ะ
ระวังระวังด้วยนะ
พี่ฝนนำไปก่อนเลย
ข้างหน้ามีเลเซอร์
วางกันอย่างนี้เลยเนี่ย
ใช่ระวัง
เดี๋ยวก่อนพี่เอกขอเก็บเงินก่อน
ความจริงแล้วนะพี่ฝนขับผ่านไปนานแล้ว
จริงเปล่า
จริงนี่ถ้าไม่รอพี่เอกนี่พี่ฝนไปแล้ว
ขนาดนั้นเลย
ใช่พี่ฝนเก่ง
เดี๋ยวเจอทางตรงนี้อีกแล้วพี่ฝน
มีเส้นทางยึกยัก
ต้องขับตรงไปตรงกลางอ่ะเกือบหล่นเกือบหล่นแน่
กระโดดกระโดด
กระโดดได้ที่ไหนอ่ะ
กระโดดไม่ได้เหรอ
กระโดดก็ออกมาจากรถอะดิ
ออกมาก่อน
อยู่ไหนแล้ว
พี่ฝนหล่น
หล่นไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวเบรกกำลังขับตามขึ้นไปนะ
แน่มาแล้วถอยหลังกลับมา
ถอยหลังกลับมาตรงไหน
นี่ไง
ถอยหลังกลับมาทำไมตรงไม่ดิ
ถอยหลังกลับมารอก่อนไง
ไม่ต้องรอก็ได้เดี๋ยวขับไปก็ไปเจอกันข้างหน้าอยู่ดี
ความจริงแล้วในเส้นทางตรงนี้ไปเร็วมาก
เส้นทางตรงเนี้ยเหรอโอ้ไปเร็วมากจริงด้วย
ระวังระวังเข้าบังคับเส้นทางนะ
แย่แล้วเขามีเลเซอร์อยู่ตรงนี้จะผ่านได้ไหมเนี่ย
ผ่าน
ไม่ผ่าน
ผ่านเมื่อกี้พี่ฝนผ่านไปแล้ว
ผ่านตรงไหนกลับมาเหมือนกันเนี่ย
กลับมาแล้ว
นี่อะไร
รถติด
เดี๋ยวก่อนทางหาย
รอก่อนก็แล้วกัน
งั้นพี่ฝนไปก่อนนะ
ไปไม่พ้น
ไปเลย
มาแล้ว
ห้ามจอดนะพี่ฝน
ห้ามจอดห้ามจอด
ห้ามจอดห้ามจอด
ใช่เขาบอกว่าห้ามจอดแถวนี้ห้ามจอด
เดี๋ยวรอทางเต็มขึ้นมาก่อน
มาเลยเร็วเข้า
เมื่อกี้เหมือนเห็นใครหล่นนะ
นี่ผ่าน
ผ่านแล้วใช่เปล่า
ลื่นนะทางลื่นลื่น
นี่อะไรนะน้ำแข็งเต็มไปหมดเลย
ใช่น้ำแข็งจะลื่นมาก
ไปไงอ่ะ
ขับตรงมาได้เลย
ขับไปตรงๆจะผ่านใช่เปล่า
ผ่านนี่ไงพี่ฝนผ่านแล้วเนี่ย
จริงด้วยพี่ฝนเลี้ยวผ่านไปแล้ว
ข้างหน้ามีสะพานอ่ะ
ข้างหน้ามีสะพานอย่างนั้นเหรออ้าวนี่อะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะทางขึ้นน่ะ
เมื่อกี้ทางอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นทางยกระดับเลย
ลืมบอกไปมีทางขาด
ใช่ทางขาดขับมาหล่นลงมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
เก็บตังค์เก็บตังค์เร็ว
ใช่ต้องรีบเก็บตังค์ไปตอนนี้มีตังค์อยู่เก้าร้อยแล้ว
เก็บตังค์แล้วเดี๋ยวไปซื้อรถคันใหม่
ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อรถคันใหม่ได้ตอนไหน
ซื้อได้ตอนไปถึงเส้นชัย
พี่ฝนขับไปเลยดิ อะไรอ่ะระวังลม
ใช่
หมายความว่าไงระวังลม
มีลมพัดไง
ตรงนี้จะมีลมพัดมาเหรอ พี่เอกเห็น เหมือนกับเป็นเส้นของลมนะ
จริงด้วย
เอ้ยเดี๋ยว
นึกว่ามองเห็นคนเดียว
ไม่ใช่ลมละ
เมื่อกี้มีลมพัดผ่านไปนะ
แต่ว่าเมื่อกี้มีแกะยืนอยู่นะ
มีคุณแกะอย่างนั้นเหรอ
ใช่มีคุณแกะยืนอยู่
เราจะต้องระวัง
ถูกต้องเลยเราจะต้องระมัดระวังการขับรถเนี่ยต้องระวังให้มากๆนะ
นี่ทางนี้เร็วเข้าข้างหน้ามีตังค์ให้เก็บอย่างเยอะ
ทำไมเจอบอลลูนเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนท้องฟ้า
ก็เราอยู่บนสนามแข่งท้องฟ้า
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เราขับรถอยู่บนท้องฟ้ากันเหรอ
ใช่แถมมีถนนบนท้องฟ้าด้วยนะ
ตั้งแต่แรกมาเพลงนึกว่านี่คือทะเลนะเนี่ย
ไม่ใช่ทะเลเราอยู่บนท้องฟ้า
แย่แล้วลูกระนาดเต็มไปหมดเลยทุกคน
จริงด้วยระวังจะหล่นนะ
ระวังหล่นนะเนี่ย ผ่าน
ผ่านไหม
เดี๋ยวก่อน
ข้างหน้ามีเลเซอร์อย่างเยอะเลย
เลเซอร์เยอะก็จริงแต่ว่าทางที่บังคับให้เราเลี้ยวไปซ้ายกับขวาเนี่ยลำบากมากเลยนะ
เน่พี่ฝนนำหน้าไปถึงเส้นชัยแล้วนะ
ถึงแล้วงั้นเหรอ
ยัง
ยังไม่ถึงเลยนะพี่เอกมองจากข้างบนแล้วพี่ฝนยังไม่ถึงเส้นชัย
ใช่แต่นำหน้ามาไกลแล้วเปล่า
เดี๋ยวก่อนใครเนี่ยเกือบหล่นเลย
เกือบจะหล่นเลยเหรอ
มีใครเดินผ่านไปเมื่อกี้
เขาข้ามถนนน่ะ
เขาเดินข้ามถนน
ใช่จะต้องระมัดระวังให้ดีเดินข้ามผ่านทางม้าลาย จะดีกว่า
ถูกต้องเลยเดินข้ามผ่านทางม้าลายนี่เขาบอกว่าต้องเลือกเส้นทางพี่ฝน
เลือกเส้นทางงั้นพี่ฝนตัดสินใจ
พี่เอกจะไปสีแดงก่อนแล้วก็ตามด้วยสีเหลือง
ไหน ไหนบอกให้พี่ฝนเลือกก่อน
อ้าวสีเหลืองไปได้แต่ว่าตก
นี่สีแดงมาใหม่
สีแดงแล้วก็ไปสีเหลือง
แสดงว่าสีแดงแล้วก็สีเหลืองผ่าน
ใช่เมื่อกี้พี่เอกไปสีม่วงก็หล่นลงไปไง อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นอุโมงค์
เป็นอุโมงค์ข้างในนี่มีเสียงด้วย
เหมือนจริงใช่ไหมเลย
จริงด้วยเวลาวิ่งข้างในอุโมงค์เสียงจะก้องก้องหน่อย เอ๊ะอะไรอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
ดีนะมองเห็น
ใช่ข้างหน้ามีรถผ่าน
ทำไมมีรถผ่านได้ล่ะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้น
รถวิ่งเร็ว
รถวิ่งเร็วเหรอ
ใช่เป็นทางวิ่งเร็วเดี๋ยวนี่อะไรอะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาบอกว่าห้ามห้ามส่งเสียงดัง
ทางกั้นงั้นเหรอ
ใช่
เขาไม่ได้เขียนว่าห้ามส่งเสียงดังเดี๋ยวก่อนนะเขาเขียนว่าอะไรกันเนี่ย เขาบอกว่า ให้ ให้ทำอะไรอ้าว
ไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเส้นทางเปิดแล้วไปได้เร็วเข้า
อ๋อเขาบอกว่าให้เรากดปุ่มแตร แล้วตัวกั้นรถก็จะยกขึ้นเอง
เป็นอัตโนมัติ
เป็นอัตโนมัติพี่ฝนระวังตก
นี่ สีแดงสีเหลือง
แดงเหลืองแล้วก็แดง
สีแดง <laughs> สีเขียวต่อไหม
สีส้มแล้วกันอ้าวหล่น
ไม่ผ่าน
งั้นต้องเป็นแดง เหลืองใช่ไหม แดง แล้วก็เขียวพี่ฝน
ผ่านแล้วคราวเนี้ย
ผ่านแล้วข้างหน้านี่อะไรอ่ะ
เราขับรถเข้ามาในน้ำ
อุโมงค์น้ำเนี่ยนะ
ผ่านได้ไง
ผ่านมาได้เฉยเลยเราอยู่ในอุโมงค์น้ำเมื่อกี้เนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
รถนี่แบบแข็งแรงมากๆเลยนะคันนี้
ใช่ข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
พี่ฝนไปไหนอ่ะ
ผ่านอุโมงค์น้ำเมื่อกี้
อ้าวแล้วทำไมไปอยู่ข้างหลังได้ไง
หล่นไงหล่นหล่น
อ๋อหล่นข้างหน้านี้ใช่ไหม
ใช่หล่นเมื่อกี้นี้
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เส้นทางนี้ลื่นมาก
เออเออรถรถรถไหลรถรถอ้าว
เขาหายไป
นอกจากรถถลายแล้วเส้นทางยังหายอีกต่างหาก
ใช่เขาหลอกเรา
แล้วข้างหน้าจะผ่านยังไงเนี่ย
เราจะต้องขับไปในครั้งเดียวเลย
แย่แล้วพี่ฝนเลี้ยวไม่ไป
เขามีทางกั้นอยู่
อ๋ออันนี้ไม่หาย ถ้าอย่างนั้นน่าจะผ่านแล้วนะ รถถลายไปแล้วแต่ว่าผ่านได้
ทำไมขับรถเร็วจังเลย
ตรงนี้มีที่เร่งความเร็วไงอ๋อเขาจับ ไม่เกินยี่สิบ
เมื่อกี้เราก็แพ้แล้วเปล่า
ใช่ต้องกดเบรกเลยอ่ะ
ต้องกดเบรกเลยนะ
เออใครเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกำลังตามไป
เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้พี่ฝน ตกใจไม่รู้เลยเธอโผล่มาจากไหน ต้องขับต่อไปแล้วตอนเนี้ย
เร็วเข้า
เบรกก่อนเบรกก่อนพี่ฝนข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีเสาอะ
เส้นชัยแล้ว
มีเสาอยู่ข้างหน้าต้องหลบดีๆเดี๋ยวอ้าว
ข้างหน้าไปเส้นชัยแล้ว
อ๋อเสาไม่เป็นไร มีลาวาด้วย
เห็นว่าบอกแล้วว่าจะต้องมีลาวา
มีลาวาต้องหลบแบบนี้ ข้างหน้าจะเป็นเลเซอร์ ต้องกะจังหวะดีๆแล้วไปในทีเดียว
กำลังตามไปแป๊บหนึ่ง
ตามมาได้เลย
มาแล้ว
นั่นข้างหน้าเป็นเส้นชัยแล้ว
คราวนี้ผ่าน
โอ้เกือบตกเกือบตก
ผ่านแล้วพวกเรา
ผ่านแล้วในที่สุดก็มาถึงแล้วโอ้โห
โอ้โหมาอย่างเร็วเลย
เบรกไม่อยู่เลยทีเดียวเชียว
ใช่เบรกไม่อยู่
ในที่สุดเราก็ชนะด่านนี้แล้วนะ
เราจะได้รถคันสีแดงหรือเปล่า
เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
นี่รถคันสีแดงแบบนี้สุดเท่เลย
เขาบอกว่าได้เหมือนกันแต่ต้องชนะทั้งหมดห้าสิบรอบอะ
ห้าสิบเลยเหรอ
ห้าสิบรอบเลยนะพี่ฝนนะ
โอ้โหโอ้โหดูท่าทางแล้วน่าจะไม่ผ่านถ้าอย่างนั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจเรื่องอะไรอ่ะ
นี่มีรถคันใหม่สีที่ถูกใจเหมือนกัน
รถคันใหม่งั้นเหรอ
ใช่มีรถคันใหม่รอพวกเราอยู่
นี่ไงมีสีชมพู
แน่สีที่ถูกใจมาแล้ว
แล้วก็มีสีเรนโบว์มีรถน้ำแข็งสีเหลืองสีแดงโอ้มีลายด้วยพี่ฝน
ใช่อย่างเท่เลย
น่าเสียดายจังเลยที่เราไม่ได้รถคันใหม่สีแดง
มาแล้วมาแล้ว
แล้วพี่ฝนขับรถสีอะไรมา
นี่มาแล้วมาแล้วพวกเรามองเห็นแต่ไกล
มองเห็นแต่ไกลเลยนั่นนะพี่ฝน
นี่เลยรถคันใหม่สีชมพู
ขับแรงกว่ารถเราอีกนะเนี่ย
ใช่สุดยอดไปเลยคันใหญ่ด้วย
ใช่แล้วแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้แล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยไปลุยกันเลยดีกว่า